สวัสดีครับผมโอมฐิปกรณ์ครับคำถามคือ
รีแคป ปีนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
รีแคปปีนี้หน่อยโอมรู้สึกว่าเป็นปีที่โอมเจออะไรค่อนข้างเยอะเลยทั้ง ต้นปีมันเปิดเปิดมาด้วย การทำงานแล้วก็การเรียนมาด้วยกลางปีมัน มันมีทั้ง โปรเจกต์ thesis มันมีทั้งงานรับปริญญา มันมีทั้งโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาโอมรู้สึกว่ามันเป็นปีที่ทำให้โอมอ่ะ เอ่อโตขึ้นอีกปีแล้วกันมันมีคนที่เข้ามาคนที่ออกไปในชีวิตเรามันทำให้ เรารู้จัก เอ่อการ การอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วกันครับผมถ้าจะให้โอมพูดนะมันเป็นปีที่ทำให้โอมรู้สึกว่าขอบคุณทุกอย่างแล้วมันทำที่ทำให้โอมมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นดีกว่า
เรียกได้ว่าปีนี้บรรลุความตั้งใจที่เราตั้งใจไว้บ้างหรือยัง
เอ่อถ้าถามว่าปีเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าสิ่งที่เราตั้งใจคือเรียนจบเนาะเอ่อ ตอนแรกโอมอ่ะก็หวังว่าอยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ว่าได้อันดับสองมันก็มันก็โอเคไม่ได้เสียหายอะไรผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันบรรลุแหละเพราะว่าอุตส่าห์ตั้งใจเรียนมาตลอดสี่ปีได้ เรียนจบให้พ่อให้แม่ให้ตัวเองอย่างน้อยมันเป็นเอ่อมันเป็นโปรไฟล์ที่ดีให้เรามันเป็นรากฐานที่ดีให้เราด้วยในอนาคตครับผมก็ เป็นสิ่งใหญ่ๆแล้วกันครับที่ปีนี้ได้ achieve ออกมาครับผมแล้วก็ นั่นแหละฮะ
ซีรีส์ซีรีส์ด้วยเออที่เพิ่งจบไป
ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปเรื่อง Kidnap จบไปก็จบอย่างจบดูอย่างสวยงามน่ารักนะครับผม ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของปีนี้ที่ประสบความสำเร็จไปครับ
ถามเป้าหมายของปีหน้าเรานิดนึง
เป้าหมายของปีหน้าโอไม่ได้วางคือมันก็คิดแหละว่าเราอยากเราอยากทำอะไรบ้างแต่ว่า เป้าหมายของปีหน้าก็ สิ่งที่คิดว่าอยากทำได้ก็คือ ทำหน้าที่ทุกอย่างของเราให้ได้เต็มที่มากกว่าแล้วก็ไม่ให้ใครมา มามาว่าเราได้แล้วก็อยากให้แบบเราดูแลตัวเองได้เพราะพ่อแม่เหมือนแม่ผมเองก็กังวลว่าแบบลูกเรียนจบแล้วลูกจะแบบดูแลตัวเองได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็ ถ้าให้หวังก็คงอยากดูแลตัวเองให้ได้สักทีฮะแม่จะได้ไม่ต้อง ตามจ่ายค่าบัตรเครดิตให้เมื่อเดือนที่แล้วพวกตัวแม่บอกให้จ่ายค่าบัตรเครดิตเอง เราก็หนาวเลยนะเราจ่ายแค่เดือนเดียวแม่แม่จ่ายเรามาทั้งชีวิต เออ
เดือนแรกที่จ่ายเป็นไงบ้าง เหงื่อตกเลยไหม
เหงื่อตกเลยครับผมเงินหายไปหลายหมื่นมาก ไม่ไหวแล้ว
ใช้เงินเก่ง หมดไปกับอะไรหมดไปกับอะไร
ผมไม่รู้เหมือนกันเชื่อป่ะดูบินอยู่คิดว่า เราไม่ อ่ะกินข้าว
หรือว่าช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งปีที่แล้วเอ้ยเดือนที่แล้วก็ใช้เงินตัวเองนะทำไมมันไปงอกบัตรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่าหลักก็คือค่ากินค่าน้ำมันค่า ค่ากินนี่แหละเยอะสุดแล้วผมว่าผมเป็นคนกินเยอะ เราชอบกินนู่นกินนี่ไปเรื่อย
อ่าโอเคก็เลยมีเป้าหมายสำหรับปีหน้าเนาะ
ใช่ผมก็อยากดูแลตัวเองให้ได้แล้วกันง่ายๆเป้าหมายไม่ใหญ่น่ารักน่ารัก อาจจะดูแลคนรอบข้างได้บ้างนิดหน่อยก็โอเคแล้วฮะ